สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะเอาตัวอย่างคำถามในการเติมคำในช่องว่างนะครับ ปัญหาของการเติมคำในช่องว่างคือ 1 ในเรื่องศัพท์นะครับ2ในเรื่องของเนื้อหาที่เขาให้มานะครับและอันที่ 3 ก็คือที่เราจะต้องเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องลงเติมลงไปในช่องว่างนะครับ เนื้อความที่ผมยกมานี้นะครับ มี เนื้อหาอย่างนี้นะครับ The art of button ช่องว่างนะครับ goes back to prehistoric ช่องจุดนะครับ ช่องว่าง It took an unsung 13th century genius to make the button a ช่องว่าง object by inventing the buttonhole full stop นะครับ Before that, comma the button had been ช่องว่าง made of precious metals or stones and something of status symbol นะครับ จากข้อความเหล่านี้นะครับ ให้ท่านมาสังเกตดูในตัวเลือกต่างๆ ในแต่ละข้อนะครับ ซึ่งในเนื้อความนี้จะมี ตัวเลือกที่ให้มาเป็นคำถามตั้งแต่ข้อ 11 จนถึงข้อ 13 นะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำให้ท่านว่าใน เนื้อความ ที่ มีจำนวนมากเนี่ยให้ท่านซอยย่อยออกมานะครับ เพราะฉะนั้นในจุดแรกที่บอกว่า the art of button แล้วก็ช่องว่าง ตรงนี้ให้แบ่งออกไป 1 ส่วนก่อน นะครับ ศิลปะของกระดุม นะครับ button แปลว่ากระดุม นะครับ แล้วใน ช่องว่างหรือในคำถามที่ 10 นะครับ goes back to prehistoric ย้อนกลับไปถึงก่อน ประวัติศาสตร์นะครับ ข้อยุ่งยากของเนื้อความอย่างนี้อีกประการหนึ่งก็คือท่านจะต้องแบ่งว่าในส่วนตั้งแต่ the art of button และ ใน ช่องว่างคำถามที่ 10 นี้นะครับเป็นส่วนประธาน นะครับ